สวัสดีนะคะ มื้อนี้เราสิพามาเบิ่ง อ่า ระบบน้ำสวนฟักทองของเรานะคะ อ่า อยู่นี่เราจะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะคะ อ่า โดยจะมี อ่า ท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี แบบนี้นะคะ ท่อ พี วี ซี แบบนี้จะเป็น จะเป็น อ่า เมนหลัก ตัวนี้จะเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หนนะคะ อ่า เราจะวางระบบ อ่า น้ำหยด โดยเราจะใช้วาล์วเปิดวาล์วปิดนะคะ วาล์วเปิดวาล์วปิดแบบนี้นะคะ อ่า เราจะเปิดเทื่อละห้าคูนะคะ เพราะว่า อ่า น้ำเรามันบ่ค่อย บ่ค่อยหลาย บ่ค่อยแรงนะคะ เราบ่สามารถที่จะเปิดพร้อมกันเบิด เบิดทุกเส้นได้นะคะ ตัวนี้เราจะใช้โอ่ง โอ่งใหญ่ โอ่งขาวเป็นตัวพักน้ำนะคะ แล้วก็ อ่า เราก็จะจั่งจะปล่อยลงมานะคะ โอ่งขาวเราจะตั้งไว้ ไว้คันแทนานะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็น อ่า ท่อที่เราแยกออกมาจาก จากโอ่งนะคะ โดยเราจะใช้ <coughs> จะมีวาล์วเปิดวาล์วปิดนะคะ ตัวนี้เราจะแยก แยกออกไปสองทางนะคะ อ่า โดย อ่า จะเอามา เราจะปลูกอยู่สองไร่นะคะ เราก็เลยแยกออกมาทั้งสองทาง เดี๋ยวจะถ่ายมุมกล้องให้เบิ่งนะคะ จะเป็นแยกออกมาสองทางแบบนี้ มีวาล์วเปิดวาล์วปิดนะคะ เพื่อที่จะเปิดน้ำไปทีละฝั่ง แล้วก็ตรงโอ่งมังกรตัวนี้ โอ่งขาวใหญ่ตัวนี้ อ่า จะมีท่อใหญ่ ท่อใหญ่ส่งน้ำ เราจะสูบน้ำนะคะ สูบน้ำออกมาจากหนองนะคะ โดยใช้ อ่า ท่อใหญ่ ท่อใหญ่แบบนี้นะคะ อ่า ท่อใหญ่วางยาว วางยาวมาจาก จากหนอง จากหนองสาเรานะคะ อ่า เพื่อที่จะเอามาลงโอ่ง มาพัก มา มาลงโอ่งนะคะ โดยเราจะ อ่า ใช้ไผแยง ไผแยงกับจะเป็นมุ้งขาด เพื่อกรอง กรองเศษใบไม้ที่มันขึ้นมาจากหนองนะคะ เพื่อบ่ให้ไปอุดตันในระบบน้ำหยดเรานะคะ จะเอามากรองไว้ ตัวโอ่งนี่เรา อ่า คัน คันเวลาใส่ปุ๋ย เราก็จะเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยมา มาใส่คือกันนะคะ แล้วก็ปล่อย อ่า ปล่อยปุ๋ยไปตามสายน้ำหยดนะคะ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นอีกไร่หนึ่งที่วางระบบน้ำหยดคือกันนะคะ โดยก็จะใช้ท่อ พี วี ซี อ่า เป็น เป็น เป็นเมนหลัก อ่า วาง วางก่อนนะคะ แล้วก็จั่งจะใช้สายน้ำหยด อ่า เข้าไปใน ใน ในคู ในคู อ่า ฟักทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟักทองอายุ อ่า ยี่สิบกว่ามื้อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อ่า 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 น้ำหนองสาเรา อ่า ตัวนี้จะเป็นท่อใหญ่ใหญ่ ตัวนี้จะเป็น อ่า ท่อ ท่อที่ส่งน้ำออกมาจากหนองเพื่อ เพื่อมาใส่โอ่งเรานะคะ โอ่งเรา โอ่งเราก็ อ่า จะตั้งประมาณนี้นะคะ จะตั้งใส่คันแทเลย อ่า แบบนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนองสา หนองสาที่เราใช้ อ่า ใช้เครื่องสูบน้ำนะคะ ใช้เครื่องสูบน้ำ อ่า สูบ สูบเพื่อส่ง เพื่อส่งขึ้นไปใส่โอ่งขาวตัวเมื่อกี้นะคะ เพื่อ ตัวนี้จะเป็น อ่า จะวางท่อนะคะ วางท่อแล้วก็ส่งขึ้นไป อั่น โอ่งขาวที่ถ่ายให้เบิ่งนะคะ ใช้ท่อวางยาวเลย สูบจากน้ำหนองนะคะ เอ่อ หนอง หนองน้ำตรงนี้ หนองน้ำตรงนี้ อ่า เรา เราจะ อ่า ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ปล่อย ปล่อยลงมาตามคลองเพื่อมาใส่หนอง เพื่อบ่ให้น้ำมัน มันบก น้ำมันขาดนะคะ แล้วก็จั่งค่อยสูบ สูบน้ำจากหนองขึ้นไปใส่โอ่งเพื่อที่จะเอาไปรดหมากฟักทองนะคะ อ่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวที่ อ่า คลอง คลองที่ปล่อยจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ จะเป็น อ่า จะ จะอยู่ข้างบนนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ปล่อยน้ำลงมา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ อ่า จะเป็นคลองแนวนี้เนาะค่ะ คลองแบบนี้ ขุด ขุดคลองลงมาเพื่อปล่อยน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ขุดลงมา แล้วก็เอา จะเอามาลงหนอง ลงหนองเพื่อสูบน้ำขึ้นไปใส่โอ่งรดฟักทองนะคะ คลองตัวนี้ก็เพิ่งขุด เพิ่งขุดนะคะ จะเป็นคลองยาวเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ